นะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเรามาชมนะคะ นี่นะคะพระอาทิตย์ยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเลาะไปวัดกันนะคะตรงนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะคะเพื่อนๆค่ะใกล้ๆวัดแล้วนะคะ นี่ก็ พาเลาะมานะคะ พาชมบรรยากาศธรรมชาติ บ้านๆกันนะคะ ยามเช้าตรงนี้ไม่รู้อะไรนะคะ พุโพพุโพพุโพอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ตัวอะไรงูหรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ งูหรืออะไรนะคะเดี๋ยวเราเมย์ดูก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ น่าจะไปแล้ว อืม มันก็พุบก็โผล่อยู่แถวๆนี้นะคะนานแล้ว น่าจะเป็นงู ไม่รู้งูหรืออะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ คน <laughs> หนูก็ว่า <laughs> นี่งูหรืออะไร <laughs> ไม่ว่างูหรืออะไร ไม่ใช่คนตัดต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ตกใจเลยแต่แรกนี่นึกว่างูนะคะหยุดมองอยู่นะคะ ไปเราเข้าวัด ชมวัดกันนะคะวัดนี้ก็เป็นวัดประจำหมู่บ้านอีกอีกอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดโพทองนอกนะคะหรือว่าวัด ศรีมหาโพธิ์นะคะวัดนอกนะคะเพื่อนๆค่ะก็วัดนี้ก็จะมีจุดเด่น นี่นะคะก็ทุ่งนาล้อมรอบนะคะ โอ้จะมีงานประจำปีนะคะวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะเพื่อนๆค่ะขอเชิญเที่ยวงานประจำปี <laughs> ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนะคะปิดทองหลวงพ่อขาวนะคะหลวงพ่อบุญธรรมนะคะที่อยู่ในโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ประจำโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีงานนะคะ วันที่สิบสี่นะคะเพื่อนๆค่ะกลางคืนก็ชมรำวงย้อนยุคนะคะกิ่งแก้วโคราชนะคะเพื่อนๆค่ะก็ดังอยู่นะคะ ก็วันที่สิบห้านะคะกลางคืนก็ชมรำวงย้อนยุคนะคะ ซันพาวเวอร์นะคะเพื่อนๆค่ะคืนวันที่สิบหกก็ชมละครชาตรีนะคะนี่นะคะ ก็ เป็น วัดอีกวัดหนึ่งนะคะที่ พวกเราชาวบ้านแถวนี้ก็ นับถือแล้วก็มาทำบุญกันนะคะ มีงานอะไรก็มาช่วยกันเมย์เคยมาช่วยเทปูนนะคะเพราะว่าวัดแถวนี้ก็อย่างว่านะงบน้อยนะคะ เมย์มาช่วยเทปูนลานวัดกันนะคะโกยหินเมย์ก็โกยหินโกยทรายนะคะพวกผู้ชายก็ผสมกันนะคะ วัดนี้ก็มีจุดแปลกอยู่ก็คือใช้โอ่งแล้วก็ ศาลพระภูมิเก่าๆนะคะที่คนบริจาคมานะคะมาทำรั้วนะคะทำรั้วรอบวัดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะทางเข้าวัดนะคะ วัดนอกศรีมหาโพธิ์นะคะวัดนอกนะคะวัดโพธิ์ทองนอกนะคะตำบลคำหยาดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะก็ล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศทุ่งนานะคะสดชื่นยามเช้านะคะนี่นะคะก็ไปดูกันนะคะ รอบวัดนะคะ นี่ก็จะเป็น ใช้โอ่งนะคะทำ รั้วรอบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่วัดก็สวยงามนะคะในบริเวณที่เมมาเทกันนะคะเป็นที่จอดรถนะคะ สำหรับเวลามีงานนะคะวันธรรมดาพระอุโบสถก็จะไม่เปิดนะคะเดี๋ยวช่วงมีงานถ้าเมมีโอกาสได้มาแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เมหมอนัดนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะสิบสี่ สิบห้า สิบหกหมอนัดเมยี่สิบ เมย์อาจจะลงมาก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะที่เมมาเทกันเนี่ยนะคะ ด้านนี้ทั้งแถบนะคะแถบนี้ทั้งแถบส่วนด้านนู้นก็เขามีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ นะพระอุโบสถนะคะ ก็เป็นพระอุโบสถเก่าแก่นะคะเขาก็ได้ซ่อมแซมทนุบำรุงนะคะให้อยู่ใน ลักษณะการใช้งานได้ดีอยู่นะคะเป็นศาลาประกอบศาสนกิจนะคะในงานขาวดำนะคะนี่นะคะ เมนนะคะก็จะมีรูป <laughs> ท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆค่ะ นะเกิดแก่เจ็บตาย มีได้กันทุกคนแล้วก็ด้านในนู้นก็จะเป็นแบบว่าที่พำนักสงฆ์นะคะด้านในนู้นนะคะ นี่เดี๋ยวเมย์ก็จะปั้นแบบ ให้ชมรอบๆวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คงไม่ได้ก้าวล่วงเข้าไปข้างในมากนะคะเพราะว่ายามเช้าเนอะพระท่านก็ มีประกอบศาสนกิจ <laughs> ศาสนกิจนะคะ ตอนนี้น่าจะไปบิณฑบาตไม่ทราบกลับวัดมาหรือยังนะพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะเลาะมาชมนะคะ วัดเก่าวัดแก่นั่นก็เป็น เรือนะคะที่เขา ขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะก็มีแม่ยานางนะคะก็มีคนมาขอเลขขอ โชคกันนะคะนี่ด้านหลังของพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆค่ะพระอุโบสถนะคะ นี่นะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกนะคะก็จะใช้ ทำเป็นรั้วนะคะ ใช้โอ่งนะคะทำเป็นรั้วรอบโบสถ์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะวกไปด้าน ในนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นศาลานะคะสำหรับประกอบกิจอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ของญาติโยมแล้วก็จะมีศาลาด้านในอีกนะคะ ช่วงนี้แบบหมาดุ เมย์ก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปนะคะ น้ำนะคะ นี่นะคะ หมาดุหมาดุเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็โฉบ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 เอานะคะ โฉบโฉบเอานะคะมันก็จะเป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะคะด้านในนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังเช้าอยู่นะคะ พระท่านก็ ไปบิณฑบาตอะไรกันอยู่นะคะยังไม่กลับนะคะเพื่อนๆค่ะก็โอเคนะคะ เมย์ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พามา รอชมบรรยากาศนะคะวัดโพทองนอกนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบคุณล่วงหน้าอย่างสูงนะคะบ๊ายบายค่ะ